โอ้ ถ้ามีมันมาเผาด้วยก็คงดีเนาะ โอ้ลืม ไปหามันมาขุดมันโอ้ไปหามันที่บ้านเจ็บปุย เอามาเผากิน อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าแล้วกันนะครับ พอสว่างก็ ไล่ผสมพันธุ์กันเลยนะครับ อี อยากมีลูกบอก <laughs> เกือบถม เอาละครับวันนี้ก็ได้ข้าวใหม่มาแล้วนะครับสีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปแบ่งแม่แล้วก็ไปแบ่ง ลุงแสนด้วยนะครับ ได้ข้าวใหม่นะครับ เพิ่งไปสีมานะครับ ข้าวใหม่แล้วก็สีมาใหม่ แรกเลย <laughs> เดี๋ยวเอาไปแบ่งนะครับ ถึงจะได้น้อยแต่ก็ แบ่งว่าเห็นยายผุยอยากกินข้าวใหม่นะครับเลยเอาไปแบ่งให้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้กระสอบหนึ่งของเรานะครับ แล้วก็เอาไปให้แม่กระสอบหนึ่งลุงแสนกระสอบหนึ่งนะครับ แต่แม่ก็จะสีให้กินเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกัน ก็เข็นไปแบบนี้แหละครับ <laughs> เนาะ อากาศยามเย็นนะครับบรรยากาศดีดีลมหนาวหนาว นี่ครับหญ้าก็ที่ไว้ให้ไก่ก็ ตัดไปเรื่อยๆมันก็งอกมาเรื่อยๆเอาจะเข้าป่า <laughs> อ่ะ ถือว่า อยู่เล่นกับผมแล้วกันนะครับ เย็นวันนี้นะครับ ให้อาหารไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับ โอ้ เจ้าของตัวเองยังเห่าอีก วันนี้มันทำอะไรกันตรงนี้ นี่ให้อาหารทางนู้น อิ่มแล้วก็มาคุยเขียดตรงนี้ สองตัวนี้มารอกินขนมบ้านแม่ ข้าว ได้ข้าวใหม่มาแจก เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แล้วก็เอาไปให้แม่ ถือว่าเดินเล่นแล้วกันนะครับ ธรรมชาติแบบบ้านๆ นี่หลังเล้าไก่ พ่อก็ไปแล้วนะครับเหลือแต่แม่กับน้องนะครับ ผมก็ต้องมาดูแล แบบนี้แหละครับ นี่ครับน้องสาวกับหลานสองคนก็พิการทางสายตาด้วยนะครับ นี่แหละผมนึกไปไหนไม่ได้นะครับ โอ้แม่อยู่ทางนู้นนะครับ นี่อากาศยามเย็นๆนะครับ นี่ครับพิการทางสายตาทั้งสองคนเลย ก็แจกยาปุ๋ยด้วย นี่ครับแม่ก็แก่แล้วนี่ครับหลานก็พิการทางสายตา น้องก็ พอมองเห็นนิดๆนะครับ
เดินอย่างนั้นแหละ ชนนู่นชนนี่
เดินชนนู่นชนนี่ แต่คนนี้นี่แย่ โทรศัพท์มองเห็นไหมเนี่ย ไหน มองเห็นไหม เห็นแค่คืบ ก็ถือว่ายังดีแต่ก่อนนี่มองไม่เห็นต้องเอาโทรศัพท์ติดแบบนี้เลยนะครับ นี่เล่นโทรศัพท์มากประสาทตาขาด อะไรนะ
จอประสาทตาหลุดลอก
อ๋อจอประสาทตาหลุดลอก แล้วตัวเองล่ะ
เลนตาตก
ตาตกอีกโอ้
เลนตาตกจอประสาทตก
นี่แล้วแม่ก็แก่แล้วด้วยนะครับนี่แหละผมถึงไปไหนไม่ได้นะครับต้องอยู่ อย่างนี้ครับ อ่ะไปแล้วนะครับเดี๋ยวรถไปคืนเขา
ใหญ่ก็ทนมทั้งวันเลยอย่างนี้หลังอัดคนเนียงคนเจ้า
นี่ อ๋อนี่แม่ก็ทำขนมทั้งวันด้วยนะครับ นี่บ่นว่าอยากกินส้มตำ แต่ใช้สองคนนี้ไม่ได้เพราะว่าไปหาลูกมะนาวไม่เจอแน่นะครับ เดี๋ยวไปเก็บมาให้แล้วกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปต่อนะครับ นี่ครับให้อาหารก่อนเวลาก็ ไม่เสร็จนะฮะ ก็ไม่พ้นออกมาหากินแบบนี้นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของไก่นะครับแบบนี้ครับ เราก็ไปเดินดูไปด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่รายการชิมไปบ่นไปนะครับเข็นไป แล้วก็บ่นไปนะครับพูดไปอ้าวว่าไป <laughs> ก็ เดินเลยแล้วกันนะครับเย็นวันนี้ เดี๋ยวต้องไปเก็บมะนาวมาให้แม่นะครับ เพราะว่าให้สองคนนั้นมาเก็บมาหาลูกมะนาวไม่เจอแน่ <laughs> ก็มีผมนะครับที่สายตายังดีกว่าเขาหน่อยนะครับ ลูกชายคนโต ก็รับภาระหลายอย่างนะครับ โอ้โหดอกหญ้าสวยจัง นี่สวยจังดอกหญ้า โอ้ ลมพัดเย็นสบาย เย็นวันนี้ก็ถือว่าอยู่กับผมเดินเล่นเพลินๆแล้วกันนะครับ แบบบ้านนอกบ้านนอกเราบรรยากาศยามเย็น ข้าวก็ยังเหลืออยู่อีก 3-4 กระสอบ อ่ะจอดไว้ตรงนี้ อ้าวสองตัวนี่ติด แมวมาแล้วด้วย บรรยากาศยามเย็นดีดี เอาละครับเดี๋ยวไปเก็บมะนาวให้แม่ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ